มื้อนี้ลงท่ง พามาเบิ่งบรรยากาศขาวอากลาก ขาวๆ งามๆ เต็มพื้นดินกันเลยพี่น้อง ยามมันหลาย เวลามันหล่นลงมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ ต้นบักใหญ่พุ้นเด้พี่น้อง เบ้ย สีแหม ขาวเต็มไฮ่นาเลยพี่น้อง นี่แหละคือ พืชที่สามารถนำพาเอาไปเก็บกินได้เด้อ ดอกแค ดอกแค ต้นใหญ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวผู้ข้าให้เบิ่ง โอ้ย บรรยากาศแหม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติในช่วงแต่ละปี เมื่อเวลาฤดูกาลมาถึง ต้นไม้ใหญ่ๆ ก็จะให้ซึ่งแนวอยู่แนวกินร่วงหล่นลงมาตามพื้นดิน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด ตัวอ่อนซ้อนเด้ หลายผู้หลายคนเขาเจ้าก็มาเอาไปกิน กินคักกินแน่ เขาเจ้ากินจนอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง ผู้ข้าผ่านมาก็เลยเห็น เห็นมันขาวๆ งามๆ หล่นเต็มดิน ก็เลยเก็บเอาบรรยากาศแบบนี้ล่ะ มาให้เบิ่ง อันไม้ที่วางอยู่นี่คือไม้เขาเจ้ามาตอยเอา มาสอยเอาที่มันบ่ทันได้ร่วงหล่นลงขี้ดินเด้พี่น้อง นี่ไม้ไผ่นี่ ไม้ไผ่นี่ ให้เบิ่งบรรยากาศงามๆ ในช่วงเดือน 5 อีกบ่กี่มื้อสงกรานต์ก็จะมาฮอดมาถึง แต่ว่าแต่ละปีทุกๆ ปี ดอกไม้ชนิดนี้ที่เกิดอยู่ตามท่ง ที่เกิดอยู่ตามไฮ่ตามนา ก็จะเริ่มร่วงหล่น เพื่อที่จะเป็นหมากเป็นผลในปีต่อๆ ไป ผู้ข้านำพาเอาคลิปแบบนี้ล่ะ มาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย อ่อนซ้อน มาเห็นแล้วก็ ผู้ข้าก็บ่อยากผ่านไป นี่แหม อยากเก็บเอาแบบนี้แหม เก็บเอาไปประกอบอาหารรับประทานกัน โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบ ผู้ที่ชื่นชอบรสชาติความขมๆ เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ารสชาติมันขมก็บ่ขมเท่าไหร่ดอก แต่ว่าหลายผู้หลายคนอาจจะบ่ชื่นชอบ ซึ่งรสชาติที่มันขม แต่ว่าผู้ที่สูงวัยในจักหน่อยหนึ่งเขาเจ้าจะชื่นชอบ เพราะว่ามันก็เป็นผลดีต่อสุขภาพนำพร้อมนะครับ สำหรับความขม หวานเป็นลมขมเป็นยา ภาษาโบราณเพิ่นบอกว่าไว้จังซี้ อ่ะ นำพาให้เบิ่งแบบนี้ล่ะพี่น้อง กับบรรยากาศในช่วงเดือน 5 ผู้ข้าพามาแวะมาเบิ่งกับดอกแคที่ร่วงหล่นเต็มพื้น สมมาพาควรอำลาพาจาก เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะเด้อ ผู้ข้าไปแล้วในคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ